ช็อกโกแลตความหอมหวานที่มีมานานกว่า 1,400 ปีก่อนคริสตศักราชที่ได้รับความนิยมจนถึงทุกวันนี้ รู้หรือไม่ว่ารสชาติของเครื่องดื่มช็อกโกแลตในสมัยนั้นมีรสชาติอย่างไร และกว่าจะมาเป็นช็อกโกแลตที่เราทานทุกวันนี้มีกระบวนการผลิตอย่างไรสำหรับตะลุยเยอรมนีกับ YTSA ในตอนนี้เราจะพาทุกคนไปค้นหาคำตอบกันที่ Schokolade Museum Cologne หรือพิพิธภัณฑ์ช็อกโกแลตแห่งเมืองโคโลนพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองโคโลน ประเทศเยอรมนี บริเวณท่าเรือไรนาว อยู่ใกล้กับวิหารโคโลน ตัวอาคารมีรูปทรงคล้ายเรือลำใหญ่ที่จอดเทียบท่า มีโถงกระจกขนาดใหญ่ ฮันอิมฮอปเป็นผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ และได้เปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม พ.ศ. 2536 โดยใช้ชื่อว่า อิมฮอป Schokolade Museum เดิมทีเดียวพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เคยเป็นที่รู้จักในนาม อิมฮอป สตอยแอก Museum เพราะเคยได้รับการสนับสนุนจากสตอยแอก จนกระทั่งลินแอนด์สปูรีผู้ผลิตช็อกโกแลตชาวสวิตเซอร์แลนด์ได้ให้การสนับสนุนตั้งแต่มีนาคม พ.ศ. 2549 จนถึงปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้จัดแสดงตั้งแต่การปลูกโกโก้ การผลิตเม็ดโกโก้ การผลิตผงโกโก้ ไปจนถึงการทำช็อกโกแลต รวมถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาคุณซีไบต์ไกด์ของเราได้เล่าให้ฟังว่ากว่าจะมาเป็นผงโกโก้นั้น เราต้องนำผลโกโก้ที่สุกเต็มที่มาผ่าเพื่อเอาเมล็ดข้างในออก จากนั้นนำเมล็ดเหล่านี้ไปหมักไว้ในถังประมาณ 2-7 วัน แล้วนำไปตากให้แห้ง 2-3 สัปดาห์ จะได้เมล็ดโกโก้ที่มีสีเข้ม แล้วนำไปคั่วที่อุณหภูมิ 120-130 องศาเซลเซียส จากนั้นจึงนำไปบดด้วยเครื่องจักร
นี่ค่ะ นี่คือแบบเม็ดโกโก้สดๆ ที่เขาคั่วมาแล้ว ซึ่งแบบพอเราได้ลองชิมเนี่ยคือรู้สึกแบบเฮ้ย เนี่ยเหรอ สิ่งที่ไปเป็นช็อกโกแลตคือมันแบบแปลกมาก
ความต้องการบริโภคช็อกโกแลตมีมาก ทำให้มีผลผลิตทั้งโลกสูงถึง 4,638,000 ล้านตัน ในปีพ.ศ. 2561 ในขณะที่ประเทศไทยผลิตได้เพียง 1 ล้านตัน สำหรับกระบวนการผลิตช็อกโกแลต เริ่มต้นจากการนำเมล็ดโกโก้แห้งมาคั่วและบดด้วยความเร็วสูงด้วยเครื่องจักรจนได้ของเหลวหนืดๆสีน้ำตาลเข้มคล้ายๆครีม มีไขมันอยู่มากกว่า 50% ถ้านำน้ำตาลมาผสม และเติมไขมันโกโก้ลงไป แล้วบีบอัดด้วยเครื่องจักรจนได้ของเหลวหนืดๆแล้วนำของเหลวนี้มาขึ้นรูปเป็นรูปทรงต่างๆ จะได้ช็อกโกแลตที่หน้าตาน่ารับประทาน ที่นี่จะแสดงเครื่องผสมช็อกโกแลตของบริษัทรินแอนด์สปูรีที่ใช้งานในปีค.ศ. 1879 เราได้ชิมช็อกโกแลตแสนอร่อย เราได้เพลิดเพลินกับความหอมหวานแสนอร่อยและบรรยากาศสวยๆ จากนั้นเราจึงไปชมนิทรรศการประวัติศาสตร์ของช็อกโกแลต เมื่อ 1,400 ปีก่อนคริสตศักราช ได้ค้นพบหลักฐานว่ามีการดื่มเครื่องดื่มที่ทำมาจากเมล็ดโกโก้ ในยุคเมโสอเมริกา โดยมีชนเผ่าโอมิกเป็นผู้เริ่มต้น นับเป็นการบริโภคช็อกโกแลตในยุคแรก และวัฒนธรรมนี้ได้ถ่ายทอดมายังชนเผ่ามายา และชนเผ่าแอซเท็ก ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 16 ชาวสเปนได้นำวัฒนธรรมการดื่มช็อกโกแลตของชาวอเมริกากลางมาเผยแพร่ในยุโรป ในยุคแรกการดื่มเครื่องดื่มช็อกโกแลตมีไว้สำหรับนักบวชและชนชั้นสูงเท่านั้น ต่อมาในช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 ได้เริ่มนำนมและน้ำตาลผสมกับผงโกโก้ แล้วทำเป็นช็อกโกแลตแท่ง ซึ่งได้รับความนิยมมากจนกระทั่งปัจจุบันนี้ ที่นี่ยังได้รวบรวมการบรรจุหีบห่อรวมถึงเครื่องใช้ที่เกี่ยวข้องกับช็อกโกแลตในยุคต่างๆ เราลองหยอดเหรียญซื้อช็อกโกแลตจากตู้กดช็อกโกแลตที่มีอายุมากกว่า100 ปี ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่ได้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมโยงของช็อกโกแลตและวิถีชีวิตของคนแต่ละยุคแต่ละสมัยได้เป็นอย่างดี ถ้าหากใครมีโอกาสมาชมความงามของเมืองโคโลน ไม่ควรพลาดที่จะแวะเยี่ยมชม Schokolade Museum โคโลนสำหรับตะลุยเยอรมนีกับ YTSA ในตอนนี้ต้องขอลาไปก่อน และขอขอบคุณผู้สนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้